ไปที่วิกฤตรัสเซียยูเครนนะคะ ผู้บัญชาการทหารระดับสูงของรัสเซีย ผู้ที่รัฐบาลกรุงเคียฟกล่าวหาว่าเป็นผู้สั่งการใช้อาวุธนิวเคลียร์ขออภัยค่ะ ใช้อาวุธเคมีต่อทหารยูเครนนั้น ถูกลอบสังหารในวันอังคารที่กรุงมอสโกนะคะ โดยเชื่อว่าเป็นฝีมือของหน่วยข่าวกรองยูเครนค่ะ พลโทอิกอร์ คิริลลอฟ ผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันกัมมันตรังสีชีวภาพและเคมีของกองทัพรัสเซีย ถูกลอบสังหารนอกอพาร์ตเมนต์ของเขาที่กรุงมอสโกพร้อมกับผู้ช่วยอีกหนึ่งคน โดยเชื่อว่ามาจากเหตุระเบิดที่ถูกซ่อนไว้กับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันหนึ่ง ตามการเปิดเผยของคณะกรรมาธิการสืบสวนของทางการรัสเซียค่ะ แหล่งข่าวในหน่วยข่าวกรองยูเครนยืนยันกับรอยเตอร์ว่า เอส บี ยู อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้จริง โดยระบุว่ารถสกูตเตอร์ที่มีระเบิดซุกซ่อนอยู่ได้ระเบิดสังหารคิริลลอฟและผู้ช่วย ขณะที่พวกเขาเดินออกมาจากอาคารที่พักอาศัยในย่านอารายาซันสกี้พรอสเปกในกรุงมอสโก ภาพจากวิดีโอที่เผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์นั้นแสดงให้เห็นชายสองคนเดินออกมาจากอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งและกำลังจะเดินไปขึ้นรถยนต์ก่อนที่จะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นทางรอยเตอร์นั้นยังไม่สามารถยืนยันความถูกต้องของวิดีโอดังกล่าวได้นะคะ ภาพถ่ายจากผู้สื่อข่าวรอยเตอร์แสดงให้เห็นความเสียหายต่ออาคารจากแรงระเบิด และมีร่างของชายสองคนบนพื้นด้านหน้าอาคารที่เต็มไปด้วยหิมะ พร้อมกับมีพลาสติกสีดำคลุมไว้พลโทคิริลลอฟวัย ห้าสิบสี่ ปีถือเป็นเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของรัสเซียที่ถูกยูเครนลอบสังหารในดินแดนรัสเซียเอง และเชื่อว่าการฆาตกรรมครั้งนี้จะนำไปสู่การทบทวนระเบียบด้านความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพรัสเซีย รวมถึงการตอบโต้เพื่อล้างแค้นจากทางการมอสโก อดีตประธานาธิบดีรัสเซียดมิทรี เมดเวเดฟกล่าวกับสื่อ อาร์ ไอ เอ ของรัสเซียว่าขณะนี้ผู้นำกองทัพและรัฐบาลยูเครนจะต้องเผชิญกับความพยายามล้างแค้นของรัสเซียต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ทางการมอสโกปฏิเสธข้อกล่าวหาจากยูเครนว่ากองทัพรัสเซียใช้อาวุธเคมีในสนามรบ และก่อนหน้านี้คิริลลอฟปรากฏตัวทางโทรทัศน์หลายครั้งในการกล่าวหายูเครนว่าละเมิดระเบียบปฏิบัติด้านความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ รวมทั้งกล่าวหาชาติตะวันตกว่าก่ออาชญากรรมหลายกรณีเมื่อเดือนตุลาคมรัฐบาลอังกฤษประกาศมาตรการลงโทษต่อคิริลลอฟและกองกำลังป้องกันนิวเคลียร์ของรัสเซียสืบเนื่องจากการใช้สารพิษหลายครั้งในสนามรบ ทั้งนี้กองกำลังป้องกันกัมมันตรังสีชีวภาพและเคมีของกองทัพรัสเซียที่คิริลลอฟดูแลอยู่นั้น คือหน่วยรบพิเศษที่จัดการเรื่องสารปนเปื้อนด้านอาวุธเคมีและชีวภาพ รวมทั้งสารกัมมันตรังสีต่างๆ และยังมีหน้าที่ปกป้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในสภาพแวดล้อมอันตราย การสังหารเขาเกิดขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้อัยการยูเครนตั้งข้อหากับเขาว่าใช้อาวุธเคมีต้องห้าม เนื่องจากเขายังถูกระบุชื่อให้เป็นศัตรูของชาติในฐานข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการของยูเครนที่เรียกว่า Peacemaker โดยรูปของคิริลลอฟในเว็บไซต์ดังกล่าวมีข้อความสีแดงว่าถูกกำจัดแล้ว ประทับอยู่ด้วยในเช้าวันอังคารค่ะที่ผ่านมารัสเซียกล่าวหายูเครนว่าใช้วิธีลอบสังหารแบบมุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่หรือบุคคลสำคัญของรัสเซียหลายครั้ง นับตั้งแต่สงครามระหว่างสองประเทศปะทุขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ